ลัคนามังกรเนี่ย ในช่วงนี้นะพระเสาร์เนี่ยไม่ได้อยู่เดือนเดียวฮะก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะฮะ มังกรเนี่ยอาจจะมีเหตุให้วิ่งเต้นติดต่ออะไรอะไรมากกว่าปกติ อย่างนี้ก็ได้ครับนะแล้วทีนี้เอ๊ะฉันไปวิ่งเต้นเนี่ย มันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายล่ะ นะครับนะฮะ เราจะบอกว่าเฮ้ยมังกรคุณติดต่อในเรื่องดีๆเฮ้ยมังกรคุณจะต้องมาติดต่อในเรื่องร้ายๆนะ บอกอย่างนั้นไม่ได้ ทำไมถึงบอกไม่ได้เออลัคนาราศีเดียวกันดาวจรเหมือนกันภพภูมิเดียวกัน ก็ไม่ทายไปเลยล่ะ ไม่ได้ครับสาเหตุที่ไม่ได้ก็เพราะว่า บริบทแห่งดวงดาวแต่ละคนไม่เหมือนกันครับยืนยันฮะไม่เหมือนกัน อะไรเหลือบริบท ดาวการเงินคุณก็ไม่ใช่ใครครับพระราหูนี่แหละครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้อ่ะฉันอยู่บ้านฉันซะด้วยสิอ่าฉันอยู่บ้านฉันซะด้วยสินะฮะ ก็ต้องดูบริบทเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะถ้าราหูเกิดเป็นกาลกินีขึ้นมาโอ้โหอันนี้เรียกว่า มังกรคนนั้น ก็ต้องระวังอะไรฮะ ระวังการเงินเกิดความเสียหายมีกาลีสถิตนี่การเงินระวังเสียหายนะและเป็นยังไงอย่างที่บอกครับพระเสาร์อาจจะต้องไปวิ่งเต้น เพื่ออะไรฮะเพื่อแก้ไขความเดือดร้อน อย่างนี้เป็นต้นครับ นะฮะแต่ถ้าพระราหูมาดีล่ะแต่ถ้า พระศุกร์ หรือพระรหัสเป็นกาลีเอาละทีนี้นะฮะตีลังกากลับครับตีลังกากลับเหมือนกับว่าคุณจะต้องระวังอะไรหน่อยฮะเหมือนเขาจะมาบอกว่า ในการจะกู้ครั้งนี้ นะฮะถ้าพระรหัสหรือ พระศุกร์เป็นกาลีเนี่ยการกู้ครั้งนี้ ให้ระวังเนี่ยมีทั้งอริมีทั้งอา วินาศนะเนี่ยเกิดเรื่องเสียหายเฮ้ย ภาระหนี้สินที่มีอยู่ จะต้องกระทำการดำเนินการแก้ไขไปวิ่งเต้นแก้ไขไอ้ภาระหนี้สินที่มีอยู่อะอารมณ์อย่างนั้นครับหรือกำลังจะดำเนินการเรื่องของภาระหนี้สิน ติดขัดชะมัดญาติเลย หรือเขาจะมาบอกว่าที่กำลังจะกู้เนี่ย ดูดูหน่อยนะอ่าดูดูหากอาทิตย์หรือพุธ เกิดความเสียหายจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องระวังคู่ครอง มีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ นำความเสียหายเรื่องผลประโยชน์มาให้คุณแก้เหมือนกับถ้าอาทิตย์พุธร้ายนะ ก็ต้องบอกว่าให้ระวังอะไรฮะ ไอ้ที่ห่างเหินกันไปแล้วอะ ระวังวันนี้เดี๋ยวนี้ อาจจะมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ที่จะต้องมาแก้ไขกันเหมือนเหมือนกับว่า เฮ้ย เราเนี่ยจบกันแล้ว แต่ผลประโยชน์อาจจะยังไม่จบ ทำการแก้ไขกันหน่อยมะ ในช่วงเนี้ยในช่วงเนี้ยเรามาแก้ไขกันหน่อยมะไอ้ผลประโยชน์ที่ยังค้างคาเราก็จบกันแล้วแต่ผลประโยชน์เนี่ยยังยังไม่ขาดกันอะ เรามาจบเรื่องผลประโยชน์นี้กันหน่อยมะ นี่คือคืออะไรฮะ มันคือมาแบ่งมาแบ่งอะ นี่คืออาทิตย์หรือพุธลายครับสำหรับลัคนาราศีมังกร
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมังกรนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนสิงหาคมครับนะฮะลัคนาราศีมังกรเนี่ย ดาวประจำตัวท่านก็คือพระเสาร์นี่ครับนะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้พระเสาร์สถิตในราศีมีนนะครับพบสหัชชะครับ สหัชชะแปลว่าอะไรก่อน สหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารครับ นะสหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารทีนี้ คุณไปอยู่ในภพติดต่อสื่อสารเหมือนกับ ลัคนามังกรเนี่ย ในช่วงนี้นะพระเสาร์เนี่ยไม่ได้อยู่เดือนเดียวฮะก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะ มังกรเนี่ยอาจจะมีเหตุให้วิ่งเต้นติดต่ออะไรอะไรมากกว่าปกติ อย่างนี้ก็ได้ครับนะแล้วทีนี้เอ๊ะฉันไปวิ่งเต้นเนี่ย มันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายล่ะ นะครับนะฮะ เราจะบอกว่าเฮ้ยมังกรคุณติดต่อในเรื่องดีๆเฮ้ยมังกรคุณจะต้องมาติดต่อในเรื่องร้ายๆนะ บอกอย่างนั้นไม่ได้ ทำไมถึงบอกไม่ได้เออลัคนาราศีเดียวกันดาวจรเหมือนกันภพภูมิเดียวกัน ก็ไม่ทายไปเลยล่ะ ไม่ได้ครับสาเหตุที่ไม่ได้ก็เพราะว่า บริบทแห่งดวงดาวแต่ละคนไม่เหมือนกันครับยืนยันฮะไม่เหมือนกัน อะไรเหลือบริบท มาดีมาร้ายไงนะ เสามาดีหรือมาร้ายล่ะนะครับอะไร จะมาบ่งบอกว่าเอ๊ะเสาจะมาดีมาร้ายอะไรจะมาแยกแยะได้ ใช้วิชาทักษะได้ครับ นะ ทักษะประกอบด้วยแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลกินีครับนะกาลกินีทีนี้ หากพระเสาร์เนี่ยอยู่ในเจ็ด เจ็ดในแปดส่วนก็คือบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี เจ็ดในแปดส่วนนี้เป็นทักษะที่ดีครับแสดงว่ามีการติดต่ออะไรดีๆแล้วล่ะอย่างนี้เป็นต้น ยกเว้นพระเสาร์เป็นกาลกินีขึ้นมากาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวง นะเท่ากับว่าเฮ้ยเกิดเรื่องแย่ๆแล้ว ฉันต้องไปวิ่งเต้นติดต่อเรื่องนั้นๆสิ อย่างนี้เป็นต้นนี่แหละฮะทำให้แยกแยะว่า มังกรเหมือนกัน นะครับ ดาวอยู่ในที่เดียวกันแต่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน อันนี้เป็นต้นเอ๊ะแล้วฉันจะรู้ทักษะไหมเนี่ยท้ายคลิปก็มีวิธีการหาทักษะให้นะครับเป็นเพราะว่าเด้งขึ้นมาก็ ไปลองคำนวณดู นะครับ ไม่เกินสามชั่วโมงอ่ะคุณจะรู้ว่าดาวใดมาดีดาวใดมาร้าย นะครับนะฮะ เฮ้ยทักษะวิชานี่ง่ายเว้ยสามชั่วโมงเรื่องเปล่าหรอกครับทักษะก็เป็นวิชาตำราเล่มหนึ่งมีความยากง่ายทัดเทียมกับวิชาอื่น เรียนจริงๆจังๆก็เป็นปีแต่เอาแค่ว่ามาดีมาร้ายเนี่ย ผมว่าสามชั่วโมงรู้นะฮะเอาแค่ตรงนั้นก่อนเฮ้ยมาดีมาร้ายพอเพียงละ นะครับนะฮะนี่เรารู้แล้วเสามาดีมาร้าย นะครับทีนี้ เสาไปอยู่ในการวิ่งเต้นอย่างที่บอกฮะถ้าเสาดี มีเรื่องอะไรให้วิ่งเต้นให้เกิดความดีงามมีอะไรให้ต้องไปติดต่อเพื่อความดีงาม นะแต่ถ้าเสาร้ายเกิดเรื่องแย่ๆต้องไปวิ่งเต้นติดต่อเพื่อแก้ไขอารมณ์อยู่ประมาณนี้ทีนี้เราก็มาดูการเงินของลัคนาราศีมังกรกันสักนิดหนึ่งนะฮะนะฮะ ดาวการเงินคุณก็ไม่ใช่ใครครับพระราหูนี่แหละครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้อ่ะฉันอยู่บ้านฉันซะด้วยสิอ่าฉันอยู่บ้านฉันซะด้วยสินะฮะ ก็ต้องดูบริบทเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะถ้าราหูเกิดเป็นกาลกินีขึ้นมาโอ้โหอันนี้เรียกว่า มังกรคนนั้น ก็ต้องระวังอะไรฮะ ระวังการเงินเกิดความเสียหายมีการีสถิตนี่การเงินระวังเสียหายนะและเป็นยังไงอย่างที่บอกครับพระเสาร์อาจจะต้องไปวิ่งเต้น เพื่ออะไรฮะเพื่อแก้ไขความเดือดร้อน อย่างนี้เป็นต้นครับ นะฮะแต่ถ้าพระราหูมาดีล่ะ ถ้าพระราหูมาดีแสดงว่าการเงินมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วล่ะ แต่แต่อะไรฮะ อยู่ๆนั่งๆสวยๆหล่อๆเงินจะตกลงมาใส่บนตัก ก็ไม่ใช่ครับเพราะอะไรฮะอย่าลืมตัวคุณไปอยู่ในภพวิ่งเต้นหรือว่าติดต่อสื่อสารเนี่ยแสดงว่าอะไรฮะ เงินทองกำลังจะไหลมาแต่อะไรฮะแต่ช่วยวิ่งเต้นเพื่อไปหยิบหน่อยคือออกแรงหน่อยเพื่อไปหยิบอ่ะเออไม่ใช่เงินจะหล่นใส่ตักอ่ะไปวิ่งเต้นไปออกแรงไปติดต่อสื่อสารสักหน่อยหนึ่งสิ เดี๋ยวเงินทองก็จะเข้าสู่ดวงชะตาถือว่าดีครับทีนี้รู้แล้วนะว่าเงินกับตัวเองต้องทำอะไรในช่วงเดือนสิงหา นะครับ ไหนเรามาดูการงานกันสิการงานของลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างไร นะครับ การงานคุณก็คือเจ้าเรือนที่ราศีตุล นะฮะ พระศุกร์นี่แหละครับเจ้าเรือนเขาวันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ที่ไหนล่ะ ไปอยู่ในภพอริครับอริแปลว่าอะไรก่อนอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคอริยังแปลถึงอ่ะภาระหนี้สิน นะฮะภาระหนี้สิน และพระศุกร์เนี่ย เขายังมาอีกเจ้าเรือนหนึ่งก็คือภพ ปุตตะครับ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารปุตตะแปลว่าเริ่มต้นลุกขึ้นมากระทำได้แล้วลุกขึ้นมากระทำได้แล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้น มาอยู่ในภพอริเหมือนกันครับ นะมาอยู่ในภพอริอริเฮ้ยฟังดูแล้วอืมอริปัญหาโอ้โหอรินี่แย่ อริจะทายว่าแย่ก็แย่ครับแต่จุดดีมีเยอะครับ จะดูว่ามันแย่หรือจุดดีอย่างที่บอกฮะต้องดูบริบทครับถ้ามาดีแล้วก็เอออาลีก็อาลีเหอะถ้ามาดีอะนะฮะ ถ้ามาดีเป็นอย่างไรถ้ามาดีนะฮะถ้าพระศุกร์มาดีอันนี้ก็บอกได้เลยครับบอกว่าอะไรครับบอกว่าคุณเนี่ย มาอยู่กับพระรหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนที่ราศีมีนพบอะไรฮะ พบสหัชชะเฮ้ย อลิมีการวิ่งเต้น เกิดปัญหาหรือวิ่งเต้นเพื่อแก้ไขปัญหาก็ได้อะ ถ้าพระรหัสมาดีด้วยพระศุกร์มาดีด้วย นะครับคืออย่างนี้ครับ ทักษะประกอบด้วยแปดทักษะ ถ้าดาวจะดีพร้อมๆกันเจ็ดดวงก็เลือกถูกไหมล่ะกาลีมีหนึ่งเดียวแสดงว่าอะไรฮะ ดาวมีแปดองค์ก็คืออาทิตย์ถึงพระราหูเนี่ย แปดองค์เนี่ย นะ แปดองค์เนี่ยพระเกศไม่ต้องนับครับเฮ้ยทำไมไม่ต้องนับพระเกศ ผมบอกไว้แล้วในวิธีการหาทักษะคุณจะทราบอ่าอันเนี้ยเราจะไม่เอาตรงนั้นมาคุยนะ อาทิตย์ถึงพระราหูเนี่ย ก็คือ บริวารอายุเดชศรีมูลอุสาหะมนตรีกาลกินีเนี่ย หากดาวจะดีพร้อมกันเจ็ดซึ่งเป็นเรื่องปกติดาวต้องดีเจ็ดดวงครับจะเสียแค่หนึ่งดวง การที่พระราหูพระเสาร์พระศุกร์พระรหัส ไม่เสียพร้อมๆกันเนี่ย อันนี้ถือว่า เกิดขึ้นได้ครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับนะหลายๆคนเป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำไป นะฮะนะฮะ พระรหัสเนี่ยยังมาจากราศีธนูภพวินาศนะเหมือนกันครับวินาศนะแปลว่าเสียหายครับวินาศนะแปลว่าเดือดร้อนก็ได้ครับแต่วินาศนะถ้าดาวมาดีเราทายดีเขาได้เช่นต่างถิ่นแดนไกลเบื้องลึกเบื้องหลัง อย่างนี้เป็นต้น มาอยู่รวมกันอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร <laughs> นะฮะงานงานภพกรรมะเนี่ยพระศุกร์เนี่ยกรรมะก็คือกรรมกรรมคือการกระทำนะกรรมะ สิ่งที่ฉันต้องทำหรือเจ้าเรือนภพการงานก็ได้ นะครับ เหมือนกับมีเหตุให้กระทำการติดต่ออะไรเพื่อแก้ปัญหา นะฮะ ปัญหาในที่นี้ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องภาระหนี้สินแต่ถ้าพระศุกร์ดีพระรหัสดีนะฮะเสาราหูดีด้วยเนี่ยยิ่งดีกันใหญ่เลยเหมือนกับว่า อลิแปลว่าปัญหาภาระหนี้สินภาระหนี้สินเนี่ย การกู้หนี้ยืมสินครับ แต่เป็นการกู้หนี้ยืมสินที่ดีที่งามครับ ยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆก็คือเหมือนกับกู้ซื้อรถสักคันหนึ่ง มันเป็นการกู้ที่ดีไหมล่ะกู้มาต้องจ่ายใช่ครับแต่ฉันก็มีรถใช้กู้ซื้อบ้านกู้ซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์ กู้แบบนี้มันเป็นกู้ที่เรียกว่าฮะกู้ที่ดีงาม ผ่อนหมดก็เป็นของฉัน นะฮะเป็นการกู้ที่งอกเงยขึ้นมานะได้ทรัพย์สินมาคือไม่ใช่ว่ากู้ไปละลายน้ำทิศกู้ไปละลายน้ำเล่นน่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะกู้แล้วได้ทรัพย์ได้สินมาเป็นรางวัล นี่แหละเขาเรียกว่าอริที่ดีแหละ นะฮะ คุณมีการกระทำอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ไหมในช่วงนี้หรืออย่างอื่นก็ได้นะเป็นการกู้ที่ดีงามอ่ะเป็นการกู้หนี้ยืมสินที่ดีงาม และ พระศุกร์ยังเป็นปุตตะอาจจะเรียกว่า บุตรบริวารของฉันเข้าร่วมก็ได้อะบุตรบริวารของฉัน นะฮะมีเหตุกระทำการอะไรบางอย่างนะฮะที่ดีงามเหมือนกับไปกู้มาเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ลูกเรียนอย่างเงี้ย ฉันเป็นหนี้กู้กยศเงี้ยอ่ะกู้กยศก็ได้เฮ้ยเป็นหนี้เว้ยแต่แต่เพื่อความงอกงามของเธอหรือ ลูกจะไปทำงานเงี้ยอาจจะต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่ออะไรฮะเอามาค้ำประกันการงานอย่างเงี้ยอารมณ์แถวๆนั้นนะยังเป็นอย่างอื่นได้อีกนะนี่ยกตัวอย่างบางตอนให้ นะฮะเนี่ยแหละเขาเรียกว่ากู้หนี้ยืมสินที่ดีงาม นะฮะติดต่อเพื่อแก้ไขปัญหาเนี่ยติดต่ออะไรทางการเงินไหมเพื่ออะไรฮะเพื่อแก้ไขปัญหา นะฮะอาจจะเป็นเรื่องงานของบุตรบริวารหรือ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 คุณเองก็ได้หรือคุณเองก็ได้ฉันต้องวิ่งเต้นเพื่ออะไรฮะเพื่อเป็นหนี้เป็นสินแต่หนี้สินเนี่ยถ้าเขามาดีทั้งสององค์เนี่ย หนี้สินนั้นนะเป็นหนี้ที่ดีนะใช่ครับเป็นหนี้มันฟังดูแล้วเหมือนไม่ดีแต่หนี้ก้อนเนี้ยมันเอามาพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปคุณกำลังติดต่อสื่อสารนี่ อย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะแต่ถ้า พระศุกร์ หรือพระรหัสเป็นกาลีเอาละทีนี้นะฮะตีลังกากลับครับตีลังกากลับเหมือนกับว่าคุณจะต้องระวังอะไรหน่อยฮะเหมือนเขาจะมาบอกว่า ในการจะกู้ครั้งนี้ นะฮะพระพฤหัสหรือ พระศุกร์เป็นกาลีเนี่ยการกู้ครั้งนี้ ให้ระวังเนี่ยมีทั้งอริมีทั้งอา วินาศนะเนี่ยเกิดเรื่องเสียหายเฮ้ย ภาระหนี้สินที่มีอยู่ จะต้องกระทำการดำเนินการแก้ไขไปวิ่งเต้นแก้ไขไอ้ภาระหนี้สินที่มีอยู่อะอารมณ์อย่างนั้นครับหรือกำลังจะดำเนินการเรื่องของภาระหนี้สิน ติดขัดชะมัดญาติเลย หรือเขาจะมาบอกว่าที่กำลังจะกู้เนี่ย ดูดูหน่อยนะอ่าดูดูหน่อยนะเหมือนกับมาบอกไปในในว่าดูดูหน่อยนะ คิดดีหรือยังที่จะกระทำการสิ่งเนี้ยเอาเป็นกาลีนี่ อันนี้ก็ถ่ายได้ครับให้ระแวดระวังอย่างนี้เป็นต้นหรือเงินกู้ที่มีอยู่เกิดความเสียหายชักหน้าไม่ถึงหลังอันนี้ก็ถ่ายได้ครับนะวินาศนะเนี่ยเวลาเป็นกาลีเนี่ยเขาคือวินาศนะนะครับอริเขาก็เป็นอริทันทีแหละครับทั้งอริทั้งวินาศนะโอ้โห ก็ต้องระวังเสียหายกันยับเยิน อันนี้ถ้าเป็น หรือว่าถ้ามีหนึ่งในเนี้ยถ้ามีกาลีสถิตเนี่ยสององค์เนี้ย ระวังให้มากๆหรือกำลังจะกระทำการเกี่ยวกับภาระหนี้สิน ระวังจะเกิดปัญหาขึ้น ระวังจะติดขัดอย่างมาก อะไรอย่างนี้เป็นต้นไปกู้กู้ไม่ค่อยผ่าน ได้ทั้งนั้นแหละครับ นะฮะทีนี้เรามาดูพระอังคารพระอังคารคุณเป็นใครพระอังคารวันนี้เดี๋ยวนี้อยู่ในราศีกัน นะครับราศีกันพบอะไรฮะพบสุภะ และตัวอังคารล่ะเป็นใคร นะตัวอังคารคือมาจากภพลาภะครับ ลาภะแปลว่าอะไรฮะลาภะแปลว่างอกเงยครับ ไปอยู่ในภพสหัสอ่าสุภะ สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับสุภะแปลว่าความสำเร็จด้วย สุภะยังแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะอ่าต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะนะฮะทีนี้ อังคารเนี่ยมาอยู่อย่างเนี้ยอังคารยังมีอีกเจ้าเรือนหนึ่งภพอะไรฮะพันธุครับพันธุแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์ครับ นะพันธุแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์พันธุแปลว่าคนในครอบครัวฉันผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวฉัน มาอยู่ในราศีกันร่วมกันเท่ากับอะไรฮะ ลาภะพันธุนะครับ ตกสุภะ นะในส่วนดี ถ้าอังคารดีงามแล้วก็เอออังคารดีงามอาจจะผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไง ให้อสังหาริมทรัพย์หรือยานยนต์แก่ฉันก็ถ่ายได้ครับเพราะอะไรครับเพราะงอกเงยไง งอกเงยอ่ะงอกเงยอ่ะไม่ต้องแปลแล้วงอกเงยอ่ะนะใครให้ความงอกเงย ผู้หลักผู้ใหญ่ให้อะไรเหรออาจจะให้อสังหาริมทรัพย์หรือยานยนต์ครับ อย่างนี้เป็นต้น นะอย่างที่บอกอะแต่ถ้าสมมติอังคารคุณได้มาเนี่ย อาจจะต้องวิ่งเต้นแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง เช่น ได้อสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ เฮ้ยมันมีอริอยู่อะภาระหนี้สินทรัพย์นั้นอาจจะยังคงค้างอะไรกับใครหรือธนาคารก็ได้ช่วยแก้ไขปัญหาหน่อยได้ไหมแล้วก็จะได้ทรัพย์เข้ามาครอบครองครับอย่างนี้เป็นต้นครับอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าอังคารเกิดความเสียหาย อันนี้เราจะตีลังกาทายกันแล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าอังคารเสียหาย จะต้องระวังอะไรครับระวังผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยมาพึ่งพาคุณ นะนะหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่ มาทำอะไรให้เหมือนกับท่านมีปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์อะ มาขอความอนุเคราะห์ความช่วยเหลือจากคุณก็ได้ครับนะคุณก็ต้องเอาลาภเอาผลเนี่ยเนี่ยลาภะลาภผลอะ เอาลาภเอาผลไปช่วยเหลือท่าน อย่างนี้เป็นต้น นะนะอังคารดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ครับอังคารร้ายผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมาขอความช่วยเหลือหลักทีนี้นะร้อนที่อยู่มาขอความช่วยเหลือหรือมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยฉันจะต้องเอาทรัพย์ไปช่วยเหลือหรือฉันจะต้องจ่ายทรัพย์เพื่อช่วยเหลือ แต่ถ้าดีท่านอาจจะมอบอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ให้แต่อาจจะมีปัญหาอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่ อย่างนี้เป็นต้นครับ ทีนี้เรามาดูอาทิตย์ร่วมพุธกันนะฮะอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ในภพ ปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าคู่ครอง คู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่สัญญาลูกค้าก็ได้ นะเดี๋ยวคู่ครองค่อยคุยอ่ะคู่ครองเดี๋ยวเราคุยเฉพาะคู่ครองเราเอามาคุยรวมๆกันก่อน ปัตตานีแปลว่าคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้คู่ครองเดี๋ยวค่อยคุยนะเป็นยังไง มีอาทิตย์มาอยู่ นะมีอาทิตย์มาอยู่อาทิตย์เป็นใครอาทิตย์มาจากราศีสิงห์ภพอะไรฮะ ภพมรณะครับ มรณะแปลว่าอะไรฮะมรณะแปลว่าจากไป มรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วย มรณะแปลว่าอะไรอีกแปลว่าเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้มรณะแปลว่ามรดกก็ได้ครับแปลว่ามรดกก็ได้ครับ นะฮะอาจจะครั้งเนี้ยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้มรดกคุณเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของสามี อย่างนี้ก็ถ่ายร่วมจากตรงนี้ได้นะจากตรงนี้ได้นะอย่างนี้เป็นต้นครับนะเรามาคุยคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญากัน วันนี้คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญามีมรณะเข้ามานะคุณอาจจะได้ ถ้าอาทิตย์ดีก่อนนะ คุณอาจจะได้ร่วมหรือว่า เหมือนกับได้ร่วมงานกับคู่สัญญาเก่าๆอ่ะ อันนี้ก็ให้คุณครับ นะฮะนะมรณะยังแปลว่าเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้ก็ได้ด้วยนะครับนะก็แสดงว่าอาจจะได้ร่วมงานกับกับคู่สัญญาเก่าๆเคยร่วมงานกันนะวันนี้กลับมาร่วมงานกันใหม่หรือ คนทำงานอยู่ที่ออฟฟิศอย่างเงี้ย คนคนนี้เคยร่วมกันทำสิ่งนี้แล้ววันนี้เดี๋ยวนี้เรากลับมาร่วมทำจ็อบนี้เป็นพิเศษกันหน่อยได้ไหม อันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ได้ครับนะฮะร่วมกันแก้ไขปัญหาพบการงานอยู่ในอารีนี่มีปัญหาด้านการงานอะไรบางอย่างแล้วล่ะเรากับอาจจะปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาเก่าฉันกับเธอเคยทำอะไรกันไว้วันนี้เป็นไง มันมีปัญหาเฮ้ยเรามาร่วมกันแก้ไขหน่อย ถ้าอาทิตย์ดีการแก้ไขครั้งนี้ ไม่เสียไม่หายหรอกครับหรืออาจจะมีลูกค้าเก่าๆกลับมาใช้บริการหรือไปปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเก่าๆ อันนี้ก็ได้ครับหรือคำว่าจากไปจากไปคือเดินทางไกลก็ได้ อาจจะต้องเดินทางไกลเพื่อไปหาคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอาจจะต้องเดินทางไกลไปหากับลูกค้า อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับทีนี้ร่วมพุธอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาทิตย์เป็นกาลีก่อน อาทิตย์เป็นกาลีเมื่อกี้อาทิตย์เป็นสีคือสิ่งที่พูดมา คู่หุ้นส่วนคู่ค้าลูกค้าเก่าๆกลับมาร่วมงานกันเป็นสิ่งที่ดีที่เรามาเจอกันน่ะอ่าอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าอาทิตย์เป็นกาลกินีขึ้นมา เอาละกาลีคือไม่ดีไม่งามละสินี้นะฮะ ก็ต้องระวังใครครับ ระวังคู่สัญญาเก่าๆนำความเสียหายมาให้หรือ ลูกค้าเก่าๆเกิดปัญหาเกิดเรื่องเสียหายฉันต้องดำเนินการแก้ไขทางการงานแล้วล่ะอย่างนี้เป็นต้นทีนี้พระพุธล่ะพระพุธก็มาจากอลินี่แหละนะจริงๆตรงเนี้ย ทายเนื้อเดียวกันครับบอกก่อนทายเนื้อเดียวกันครับนะฮะคืออะไรฮะรวมกันทายเลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับ พระพุธยังมาจากราศีกันภพอะไรฮะ ภพ อ่า สุภะ นะฮะสุภะ นะฮะสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ความสำเร็จอย่างที่บอกอะสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลนะครั้งเนี้ย อาจจะมีเหตุถ้าดีนะถ้าสี่องค์นี้ดีพร้อมกันสิเฉพาะสี่องค์เนี้ยสี่องค์นี้ดีพร้อมกันนะ คุณอาจจะได้ ร่วมงานจากร่วมงานกับ ลูกค้าเก่าๆได้ร่วมงานกับคู่สัญญาเก่าๆหุ้นส่วนเก่าๆนะฮะผู้ร่วมงานเก่าๆเรามาพัฒนาแก้ไขอะไรกันบางอย่างไหมเพื่อให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ถ้าสี่องค์นี้เกิดเป็นหนึ่งในนี้เป็นกาลีขึ้นมาอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า เหมือนเดิมครับระวังลูกค้าจากทางไกล นำความเดือดร้อนมาให้ นะลูกค้าจากทางไกลนำความเดือดร้อนมาให้ คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่อยู่ทางไกลนำความเดือดร้อนมาให้ระวังให้ดีครับ หรืออีกมิติหนึ่งอะไรเหรอ ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ นำปัญหา มาให้คุณแก้เขาไม่ทำกันนะเรื่องนี้ไงหวยมาออกที่ฉันนำความเดือดร้อนเรื่องนี้มาให้ฉันถ้าสี่องค์นี้เสียนะผู้หลักผู้ใหญ่นำปัญหาเดือดร้อนมาให้ฉันแก้ซะอย่างนั้นน่ะ นะฮะนำความเดือดร้อนมาให้ฉันแก้อย่างนั้นแต่ถ้าสี่องค์นี้ดีบอกได้เลยครับ ผู้หลักผู้ใหญ่จะอะไรฮะ จะนำเรื่องดีๆมาให้แต่อะไรฮะแต่มันไม่ใช่ว่าพรมแดงให้เดินนะ เหมือนกับเอางานมาชิ้นหนึ่ง เฮ้ยงานนี้มันมีปัญหาว่ะเธอช่วยแก้หน่อยสิ ถ้าแก้แล้วฉันจะได้อะไรอ่ะก็ได้ลาภะไงฮะคุณจะได้ผลประโยชน์ที่ดีงาม เป็นรางวัลครับอย่างนี้เป็นต้น นะฮะทีนี้เรามาดูเรื่องคู่ครองกัน ครั้งนี้ หาก หากนะหากอาทิตย์หรือพุธ หากอาทิตย์หรือพุธ เกิดความเสียหายจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องระวังคู่ครอง มีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ นำความเสียหายเรื่องผลประโยชน์มาให้คุณแก้เหมือนกับ สามีหรือก็ได้อะคนรักหรือสามีอ่ะ เขาเขามีความเดือดร้อนเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่าง แล้วมาขอให้คุณได้ช่วยอ่ะ หรือคุณจะต้องมีเหตุเข้าไปร่วมในการช่วยเหลือเขาอ่ะ อย่างนี้เป็นต้น แต่หากอาทิตย์หรือพุธดีเนี่ยเหมือนกับคู่ครองของคุณน่ะ อาจจะมีมรดกตกทอดเข้ามาก็ได้หรือเรื่องอื่นนะ ไอ้คำว่ามรดกตกทอดเนี่ยกรมธรรม์ประกันชีวิตกรมธรรม์ประกันภัยก็ได้นะ ทำไว้เมื่อก่อนนี้วันนี้มันครบอายุสัญญาฉันก็ไปเบิกอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยนำอะไรดีๆเกี่ยวกับผลประโยชน์มาให้กับคุณครับ อย่างนี้เป็นต้น นะถ้าคุยเรื่องความรักอย่างเดียวล่ะจะเป็นอย่างไร ถ้าคุยเรื่องความรัก ก็ต้องดูอาทิตย์กับพุธเหมือนเดิมครับถ้าอาทิตย์ดีพุธดีนะอาทิตย์ดีพุธดีเหมือนกับครั้งเนี้ย ทายได้เต็มปากอย่างหนึ่งว่าอะไรครับเหมือนกับเฮ้ย คู่ครอง อาจจะห่างเหินกันไปแล้วก็ได้อืม คู่ครองที่ห่างเหินกันไปแล้ววันนี้เดี๋ยวนี้กลับมาให้คุณซะอย่างนั้นน่ะทางหนึ่งทางใดครับนะคู่ครองที่ ห่างกันไปแล้ว เขาอาจจะมีเธอกับฉันได้ห่างกันไปห่างแบบไหนก็ช่างอะห่างกันไป วันนี้ห่างกันไปแล้วแต่เขานำผลประโยชน์อะไรบางอย่างมาให้กับคุณเฉยเลย อย่างนี้ก็ได้ครับ นะหรือคู่ครองที่อยู่ห่างเหินกัน วันนี้เดี๋ยวนี้เป็นยังไง กลับมาพบกลับมาเจอหรือท่านดีมากๆเลยกลับมาอยู่ด้วยกัน นะเกณฑ์นี้ยังทายถึงว่าเลิกกันแล้วเนี่ยกลับมาพบมาคุยกันใหม่ได้นะ อย่างนี้เป็นต้นครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะนี่คือคู่ครองของคุณนะถ้าอาทิตย์พุธร้าย ถ้าอาทิตย์พุธร้ายเนี่ย คู่ครองที่เลิกกันแล้วด้วยนะอ่ะเมื่อกี้เลิกกันแล้วกลับมาอยู่ด้วยกันหรือกลับมาให้ผลประโยชน์กันเนี่ยถ้าดีนะถ้าอาทิตย์พุธร้ายนะ ก็ต้องบอกว่าให้ระวังอะไรฮะ ไอ้ที่ห่างเหินกันไปแล้วอะ ระวังวันนี้เดี๋ยวนี้ อาจจะมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ที่จะต้องมาแก้ไขกันเหมือนเหมือนกับว่า เฮ้ย เราเนี่ยจบกันแล้ว แต่ผลประโยชน์อาจจะยังไม่จบ ทำการแก้ไขกันหน่อยมะ ในช่วงเนี้ยในช่วงเนี้ยเรามาแก้ไขกันหน่อยมะไอ้ผลประโยชน์ที่ยังค้างคาเราก็จบกันแล้วแต่ผลประโยชน์เนี่ยยังยังไม่ขาดกันอะ เรามาจบเรื่องผลประโยชน์นี้กันหน่อยมะ นี่คือคืออะไรฮะ มันคือมาแบ่งมาแบ่งอะ นี่คืออาทิตย์หรือพุธลายครับสำหรับลัคนาราศีมังกรน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับมังกรในเดือนสิงหาคมครับสวัสดีครับ